สวัสดีจ้ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะพา ทุกคนนะคะมาทำหมี่กะทิกินค่ะทุกคนนะคะหมี่กะทิอร่อยๆนะคะวัตถุดิบนะคะก็มีหลักๆแล้วค่ะนะคะ เป็นเส้นหมี่สดจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ หมี่สดนะคะหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นนะคะ สูตรของเหินฟ้าอินดี้นี้นะคะ จะใส่ถั่วตัดด้วยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะกะทิหนึ่งขวดค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่บดจ้ะทุกคนนะคะ ไก่บดนะคะให้ละเอียดนะคะค่ะนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะพริกแห้งกับพริกสดนะคะพริกชี้ฟ้ารวมกันจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำหมี่กะทิกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาหมี่ไปลวกก่อนจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาทำด้วยกันเลยค่ะนะคะหมี่กะทิอร่อยๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ จะใส่ไว้ใต้ลิงก์นะจ๊ะเผื่อว่าใครสนใจอยากไปทำกินเหมือนเหินฟ้าอินดี้นะคะ เข้าไปดูใต้ลิงก์ของเหินฟ้าอินดี้ได้เลยนะจ๊ะค่ะนะคะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปลวกเส้นหมี่กันเลยจ้ะทุกคนนะคะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยจ้าหลังจากที่เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้ต้มน้ำเดือดแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปลวกนะคะ อันนี้เป็นหมี่สดจ้ะทุกคนนะคะ เราไม่ต้องลวกนานนะคะ มันเป็นเส้นหมี่สดนั่นแหละจ้ะนะคะ นะคะจะนุ่มนะคะ กิน กับหมี่กะทินี่อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ หลังจากเราลวกเส้นหมี่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะเอาเส้นหมี่มาพักไว้นะคะค่ะนะคะ ลวกสุกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็เอาเส้นหมี่มาพักไว้จ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยจ้ะนะคะ เส้นหมี่เรานะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะเดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ เดี๋ยวเรามา อ่าปั่นนะคะ ถั่วลิสงนะคะ กับพริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ รวมกันนะคะอ่าเดี๋ยวมาทำขั้นตอนการปั่นก่อนนะคะ ปั่นเสร็จแล้วค่อยเอาไปผัดนะคะ ทุกคนจ้ะนะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาทำเลยค่ะนะคะ นะคะ ใส่พริกลงไปจ้ะทุกคนนะคะพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะนะคะอ่าแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมลงไปจ้ะทุกคนนะคะ ไปปั่นนะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ถั่วลิสงจ้ะทุกคนนะคะนะคะใส่ถั่วลิสงลงไปปั่นนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็พริกแกงจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ นะคะ แล้วก็ถั่วตัดค่ะทุกคนนะคะ ใส่ถั่วตัดด้วยนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้นะคะ จะได้หอมอร่อยนะคะ นะคะ ใส่ถั่วตัดประมาณสองห่อนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาเดี๋ยวเรามาปั่นกันจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาปั่นกับเหินฟ้าอินดี้เลยนะคะ นะคะ หลังจากที่เอ่อ เราปั่นนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผัดนะคะ เดี๋ยวไปผัด น้ำหมี่กะทิกันจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะถั่วลิสงนะคะแล้วก็พริกแกงนะคะรวมกันจ้ะนะคะเดี๋ยวเราไปผัดใส่กับเนื้อไก่นะจ๊ะตามเหินฟ้าอินดี้มาเลยจ้า ก่อนอื่นแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะทุกคนในกระทะก่อนนะคะ ตามด้วยไก่นะคะลงไปผัดก่อนนะคะ ค่ะนะคะเอาไก่ลงไปผัดก่อนนะคะ ค่ะนะคะทุกคนนะคะหลังจากที่เหินฟ้าอินดี้นะคะใส่เนื้อไก่บดนะคะเนื้อไก่บดเนื้อไก่สับนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะอ่าลงไปผัดนะคะจนอ่า เกือบสุกดีแล้วอะไรจ้ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ ถั่วลิสงที่เราบดไปเมื่อตะกี้นั่นแหละจ้ะนะคะแล้วก็เครื่องแกงต่างๆนะจ๊ะใส่ลงไปจ้ะนะคะหลังจากที่ไก่เราเอ่อเริ่มสุกนะคะใกล้จะสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปจ้ะทุกคนนะคะเดี๋ยวไปผัดรวมกันนะคะ เครื่องนะคะถั่วลิสงแล้วก็เครื่องแกงที่เราปั่นไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็ไปผัดรวมกันจ้ะทุกคน สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะเข้มข้นนะคะแต่ถ้า เป็นเส้นหมี่นะมันจะมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ จะเข้ากันมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันจ้ะทุกคนนะคะ ก็ปรุงเครื่องก็เอาที่ตามรสชาติที่เราชอบรับประทานนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะอ่าใครชอบรสชาติประมาณไหนนะคะแล้วก็ปรุงไปตามรสชาติที่เราชอบนั่นแหละค่ะนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำหมี่กะทิกินนะคะก็กดเข้าไปดูใต้ลิงก์นะคะใต้ลิงก์ของเหินฟ้าอินดี้นะจ๊ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะใส่ลงไว้ให้นะคะวิธีการทำหมี่กะทินะจ๊ะ จ้าทุกคนนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่เปลี่ยนนะคะใส่ไปในหม้อนะคะแทนนะคะเพราะว่าหมี่กะทินี้เราจะทำน้ำเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คือมาผัดให้มันเครื่องให้มันหอมๆก่อนค่ะทุกคนนะคะให้มันเข้ารสเข้าชาติก่อนนะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเหินฟ้าอินดี้นะคะก็จะใส่ กะทิจากทุกคนนะคะเดี๋ยวจะใส่กะทิลงไป นะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะลองไปทำกินดูค่ะนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้เอ่อ อ่า น้ำยาหมี่กะทิของเรานะคะ เริ่มเดือดแล้วเราค่อยมาปรุงจ้ะทุกคนนะคะ โอ้ต้องสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเข้ามาปรุงตามตามรสชาติที่เราชอบรับประทานนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ เราชอบกินรสแบบไหนเราก็ปรุงตามนั้นนะคะทุกคนนะคะ หลังจากหมี่กะทิของเรานะคะ เริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาปรุงแล้วล่ะจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้ะทุกคนนะคะ เอาตามที่เรารสชาติที่เราชอบกินนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึงนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะทุกคนนะคะ เราก็ ปรุงเอานั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ เราชอบกินแบบไหนนะคะ เราชอบกินรสชาติประมาณไหนนะคะ เราก็ เน้นที่รสชาติที่เราชอบกินนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ รสชาติได้หมดแล้วค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่ต้นหอมลงไปจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ตามด้วยกะทิอีกนิดหน่อยนะคะ จ้ะเป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ มีกะทิอร่อยอร่อยจ้านะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มารับประทานด้วยกันเลยจ้ะนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อยเลยจ้ะทุกคนนะคะ สูตรนี้รับประกันกินแล้วติดใจค่ะนะคะอ่าถ้าชอบนะคะ ก็เอ่ออยากจะทำตามนะคะ แบบสูตรของเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็เข้าไปดูใต้ลิงก์ได้เลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ จะใส่ไว้ให้ตรงใต้ลิงก์นะจ๊ะทุกคน ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานนะคะ เตรียมรับประทานกันจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ มาจ้ะทานด้วยกันจ้ะทุกคนนะคะหมี่กะทินะคะ อร่อยอร่อยจ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนี่ยค่ะนะคะ เครื่องที่เราจะกินนะคะกับหมี่กะทินะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีเอ่อ เนี่ยค่ะนะคะ ก็มีหัวปลีนะคะ แล้วก็มีถั่วงอก แล้วก็มีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็มีผักชีลาวนะคะ หลักๆแล้วก็คือเส้นหมี่นุ่มๆจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ เดี๋ยวมาจัดจานนะคะ เดี๋ยวรับประทานด้วยกันอร่อยๆจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะนะคะ เดี๋ยวมาตักนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะทุกคนนะคะ หมี่กะทินะคะข้นๆน้ำยาหมี่กะทิจ้ะทุกคนนะคะ แน่นๆอร่อยๆจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้จัดแต่งใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ หมี่กะทิอร่อยๆจ้ะนะคะ กินคู่กับผักนะคะ มีเส้นหมี่นะคะ แล้วก็น้ำยาหมี่กะทิอร่อยๆนะคะ นัวๆเลยจ้ะนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หัวปลีนะคะ หัวปลีหั่นนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวจ้ะนะคะ ที่เราจะกินแหนมนะคะ กับ หมี่กะทินั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ มาจ้ะนะคะ ตามมารับประทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยๆด้วยกันจ้า วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้พา ทุกท่านนะคะ มาทำหมี่กะทิอร่อยๆรับประทานแล้วค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ก็ก่อนจะจากกันนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้คงต้องขอตัวเลยค่ะนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย